สบายดีทุกคนมาพบกับสันนี่ในซ่องสนะันนี่ชาแนลเนาะเมื่อนี้เป็นมือแต่งงานของตัวกับอูเนาะเป็นงานเศร้าเนะาะเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเพิ่นแต่งหน้าแล้วแล้วเนาะส่วนว่าเจ้าบ่าวเพิ่นก็นมาเก็บภาพบรรยากาศด้วยตนเองเนาะก็คือมีเวลาเพิ่นก็นมาถ่ายคลิปปะไว้ทุกคนส่วนว่าสันนี่ก็คือกันเนาะสันนี่ซีมาเก็บภาพเบื้องหลังให้ทุกคนเบ่งเนาะว่าในงานมื้อนี้หันเป็นจังใดเนาะเดี๋ยวทุกคนไปเบ่งน้ำกันเลย ทางนี้เพิ่นก็จะปู่บอลให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะจะให้ญาติของฝ่ายญิงเนาะทีประสบผลสําเร็จในนาทีการงานหรือว่าเป็นต้นแบบที่ดีเนาะมามาปูให้เนาะก็คือจะได้แบบว่าสมมุติว่าเพิ่นร่ํารวยก็จะได้ร่ารวยคือเพิ่นเนาะเพิ่นประสบผลสําเร็จในด้านการงานก็จะคือเพิ่นเนาะคู่ของเพิ่นมีความสุขเขาก็จะคือเพิ่นเนี่ทุกคนเจ้าสาว เฮ้อเจนี huh. uh ่เ huh. ดียวเฮ้ยเจนี่ขาวโมี um, ิวันย่างอนี huh. uh ิว huh. uh ัน huh. ย uh ่างนะเะอันน hmm. um, ี้วเออโมดันโฟมหนึ uh ่งเลยนะถ่ายฮุกอ้อนอันนี้ถ่ายวิดีโออันนี้ถ่ายวิดีโองามอู่ใส่สีนี้นะงามงามแบบมันเฮ็ดให้ขาวขึ้นนะเจนบอกอ่า มันมีสีหนึ่งไอ้ไก่เอกมาเพื่อนเอามาให้เลือกสองสีที่แรกนี่ใส่สีนั้นพูดแต่ไอ้ไก่เอามาให้เลือกกันเลยว่ามันน้่นสีนี้คือว่าดีๆก็เลยเอาสีนี้เลยงามสีนี้นะสร้างแต่งหน้ากระซูชีวิตแห้งคนกระซวยแท้ซวยว่ามาเตเบียงมันว่ะแตห่เขื่อเออฮอนมงเราเล่นเนาะพูดแห่มาเตะทางเชิงธอลงมาพูดอะไรเกี่กับแห่เนาะคุณได้เห็นคุณจะมามาแต่งตันแล้วแห่ไต้ขึ้นเนือเนาะพ่อเชี่แม่เนี่ยหลงไต้ ปไปสนะเตรียมไปแฮ่เคยให้โอแม่แสิไปคดีเมียังสาวสิยาได้ตัวนี้ขนาดตอนนี้ยังงามเนาะพอพูดกเบามาเห็นกับเบานนี้มาทายสัสมมรถเกียดีเด้อเกียบสีแฮเคยแล้วได้เนี่ยนี้โดยตามาหงไปลืมมึงนาว กลับไปเรียนละอันนี้น้องฟิงสวัสดีค่ะพี่แอนเน่ยู่ใสอยู่ทองค่ะโอเคนักจับเส้าว่วเป็นเมาส์รถนังจี้นี่วัวคืนนในฮอจับหมองสิบเอ็ดกลับมาเบิ่งทางนี้ทุกคนเฮาเกี่ยมสิแฮ่เขย มาใต้หาเหนือมาหรือว่าเหนือหาใต่คุณจืมมาแค่เหนือหาไต่ประเสริฐเกี่ยมแห่เคยทุกคนแห่เคยพวกเขาจะแห่แต่นอกทางบ้านเจ้าสาวมาเนาะก็คือแม่จันเพิ่นบอกว่าแต่ใต้มาหาเหนือเนาะเขาก,ก็เลยว่ามาทางนี้ Bungalow, da จ้าจ้าจ้าโอเคโอเคต้าูเจ

the are

มีทุกอยครับคุณนเจ้องทุกนมีนะุก่นจะเป็นองรนะทุกคนของห่อเด้อมีมยากับมาครับเอาลูกแห้นะทุกคน

นะไปทำมไอาไปอาไปไปันไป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 ไใไ้ไปนปไปไปนปไปไอไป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 มาไปไปไปนปนปไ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 อันเดไปไปไไปไปไอ้ไไัป เอาไปสินะมคแล้วไดตุนล้ไปดึกสอดเลยแต่ไหมเออ่วยหายวดหายวดนี่ดีกวดเข้าดีกวดเขาเออฟเส้นมาจากพญาแานเอนน้นทำพลางลลูกเด้อเจ้าได้ไหเจ้าได้ ว้าิม่บอกขวนกันนกเนอะมีไม่เนาะบกมาซื้อเลยจากจะเอาเดือมาใส่ซอเออนี้จะเป็นพี่แนับอาจะาระจะเริ่มจากเอาม่ก่อนทุกคน

เ็เพื่อนบอกว่าอันถูกแขนแล้วซุมมาเลยสองไหมยูข่าครับอะไร รอพอจะอยู่น้ำพุตลอดไปความมั่นคงตัดการเลนาคนมากนะคัคือเราคน้องคืองรอเข้มาคนแรกมมาคุณหนุ่มที่ไหเปลียนเทียนนะครับเปลียนเทนในอกกันกะาการตาตอนี้เไ

ไอ EQ ทีกเ้อใหการดีเสมอมาไงไม่ลอยแม่ดีเสมอมาล

ໄປ <c oughs> 2 <c oughs> 1 2ເພິ່ນປັນຕືຂອງ ไปไปเข้ามาท้ย้าจัดให้ไปเลยผมเตรียะว่าเอาไปแล้วั้ง้าไปอกใส่เดี๋ยว

เป็นกังนะเุ barbecue, ่นฮุ hmm ่นลกังเดีนกังไนสองสามหนึ่งสองโอเคไป

รานจาทำเพิ่มเยอะเลยลูกป่าเอ้ยโสดใจเด้เด้อคิดแล้วเป็นไรเย้เยี่ยต้องาเริด้วเนต่อต่อเร็วที่เมื่อวานต้องการ หลังจากที่ซูขวัญแล้วแล้วเฮาก็จะไป่อห้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะให้ญาติพี่น้องเนาะโมคูมาถ่ายรูบกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ในห้องเนาะึ่งว่าในห้องเนาะเพิ่นก็นจะแตง่งเอาเงินแต่งเป็นแบบหูหัวใจฮะนะทุกคนคือแบบนี้เลยเนาะก็คือป้าเพื่อนเป็นคนแต่งให้เนาะจะมีใบสิบพันสาวพันใบแสนเนาะ เลอกก็พ้กกันมากินข้าวตอนสวยเนาะหลังจากนั้นก็เกี่ยมงานตอนแรงสําหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยทุกคนใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e ให้ดเดอ้อบายบายเจอกันใหม่ในงานตอนแรงเดอ้อสบายดี